กินแฟมเบรกเกินไปฮะ โอ้ยเปิดกล่องรัวเลยกู
เขาก็เลยเหมือนกับแอบถ่ายคลิปเอาไว้ ยาวเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่กี่วิ
เดี๋ยวคุมทำส่ง คุมเตียงก่อนจะดีไหมครับ
เปิดคลิปหน่อยฮะ
เดี๋ยวใครตีใครตี เฮ้ยสูงจากไหน เฮ้ยสูงจากไหนสูงจากไหนสูงจากไหน โอ้มาครั้งแรกผมก็แพ้เลยเหรอ อะไร ครั้งแรกผมก็แพ้เลยเหรอ What เฮ้ย มึงจะตัดทางก็ไม่บอกกู โอเคครับผมไม่ผ่านรอบต่อไป เสียใจด้วยผมไม่ผ่านรอบต่อไป แสดงความเสียใจให้ตัวเองครับ
คนดูคลิปนี้เขาบอกดูเอาตำรวจไทยสมัยนี้เรื่องมันมีอยู่ว่าโดนทำร้ายร่างกายตีหนึ่งกว่าเลยไปแจ้งความแต่ก็บอกให้ไปหาหมอไปเอาใบรับรองแพทย์แล้วก็มาแจ้งความที่สภ.กว่าจะหาหมอเสร็จมาถึงสภ.ก็ตีหนึ่งพบว่าตำรวจกำลังนอนหลับก่อนจะตื่นมาแล้วก็โวยวายใส่เมื่อประชาชนมาร้องทุกข์ก็ควรต้องรับไว้ไม่ใช่ทำกิริยาแบบนี้
ไปสีแดง ควรทีนเราครับผม แล้วเราก็ต้องควรทีนมันกลับครับ
ข่าวศรีราชานะครับพันตำรวจเอกธนพัฒน์
โอ้ย What
เลยนะคะตอนนี้ก็เรียกตำรวจ
เหี้ย
ในคลิปนั้นมาสอบถามเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้คุมตัว
What the heck dude
ตรวจสอบปัสสาวะด้วยเพราะว่า ในการที่
โอเคเราวิ่งเล่นในสวนสวรรค์กันครับ
ตำรวจเมาหรือเปล่านะคะก็เลยนำตัวไปตรวจปัสสาวะ
โอ้สงครามแรกผมก็แพ้เลยเหรอเนี่ย อะไรมันจะน่าอับอายปานนั้น คือว่าไอ้พวกเวรนั่นมัวแต่ เอาของโดยที่มันไม่กันเตียงของมันเลย ดูมันควรทีนขนาดไหนอะ สงครามแรกผมก็แพ้เลย